สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมีคำถามถามเข้ามากันเยอะมากเลย หลังจากที่เราได้ทำคลิปเกี่ยวกับการอธิบายเรื่องของราศีไป ก็จะมีคำถามที่เป็นคำถามเชิงเรื่องของความรู้สึกความผูกพันหรือเรื่องเรียกง่าย ๆ ว่าความรักนั่นเองนะครับ ก็เข้ามาถามคำถามที่แบบว่าคือมีแฟนอยู่อะค่ะ แล้วอยากจะทำแบบเซอร์ไพรส์แฟน อยากจะเอาใจแฟนจะทำยังไงดีนะครับ วันนี้เราก็เลยรวบยอดมาให้เลยครับว่าวิธีการเอาใจนะครับ คนแต่ละราศีเราควรจะเข้าหาเขายังไงนี่พูดถึงการเอาใจนี่พูดถึงการแบบเขาเรียกว่าเริ่มต้นอยากจะไปจีบเขาเป็นแฟนด้วยนะ หรือว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะครับ เราต้องการเรียกว่าใส่ความหวานกันให้มากขึ้น หรือว่าวิธีการง้อแฟนนั่นเองคือบางทีอารมณ์แบบทะเลาะกันแล้วอยากจะง้อเขาต้องทำยังไงนะครับ ไปฟังกันในคลิปนี้เลยครับ นะครับมาถึงกันที่ราศีกรกฎนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยจะบอกเป็นคนที่ ไม่ค่อยมี plan ในชีวิต อันนี้คือเป็นตามราศีนะแต่ถ้ามันก็ขึ้นอยู่กับวันเดือนปีเกิดเขาอีกต่างหากนะครับแต่ราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นคนทำอะไรที่ปุบปับเก่ง แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง คือเขาเรียกว่าเหมือนเกิดอะไรขึ้นปุ๊บสามารถแก้ปัญหาได้เลย แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเขาจะมีความที่แบบเขาจะชอบหว่านล้อมล่ะหว่านล้อมหรือว่าต้อนใช้คำว่าต้อนละกันต้อนหรือว่าหว่านล้อมให้คุณน่ะทำในสิ่งที่เขาต้องการ วิธีการเอาใจอันดับแรกเลยก็คือราศีนี้เขาไม่ต้องการแผน คือเขาเป็นคนที่ชอบอะไรปุบปับเขาเรียกว่าคืออาจจะเป็นคนที่มีคือถ้ามองก็คือเป็นคนที่มีความฉลาดสูงแล้วสามารถคิดต่อยอดแล้วคิดแต่ว่าคิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วแก้ปัญหาได้เลยสูง แต่ข้อเสียมันก็คืออย่างที่บอกก็คือ พออะไรที่มันไม่วางแผนบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามนั้นซะ 100% หรือวางแผนมันอาจจะไม่เป็นไป 100% แต่ราศีกรกฎ คือสามารถแบบพัฒนาเขาเรียกว่า ถ้าเป็นภาษาร้องเพลงคือคำว่า improvise คือสามารถแก้แบบปุบปับปุบปับได้เลยอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นลักษณะของราศีกรกฎนะครับถามว่าแล้วถ้าคุณจะอยู่อย่างนี้คือยังไงต้องคิดให้ทันต้องคิดให้ทันต้องตามให้ทันว่าเขากำลังจะอะไรแล้วบางทีคือถ้าคุณสามารถ ก่อนที่เขาจะอ้าปากแล้วคุณสามารถคิดแทนเขาได้เนี่ยเขาจะเซอร์ไพรส์มากนะ คือประมาณว่าเหมือนรู้ใจอารมณ์ประมาณว่าสมมุติว่าไปถึงปัญหาว่าร้านสมมุติว่าตัวอย่างเช่น อยากกินข้าวร้านนี้ แล้วไปถึงแล้วปิดแล้วถ้าคุณสามารถที่จะ อ้าปากแล้วสามารถชวนไปร้านที่ร้านสำรองหรือร้านที่สองที่ได้ที่เขาชอบอะ ที่เขาชอบหรือว่าเขาอาจจะแบบคิดไม่ถึงคือเขาอาจจะยังไม่ได้คิดอะไม่ได้อยู่ในหัวเขาเลยแต่อยู่ดีคุณสามารถแล้วทำให้เขาฉุกคิดได้นะเอ้ยเขาโอเคนะแต่ต้องเป็นร้านที่เขาโปรดปรานด้วยนะครับต้องบอกนิดนึงแล้วก็เรื่องที่2ที่เมื่อกี้บอกไปว่าเขาอาจจะมีการคือบอกบางที ราศีกรกฎถามว่าชอบคนฉลาดกว่าไหมผมชอบใช้คำว่าคนฉลาดกว่า คือเขาจะเป็นคนที่สามารถเล่นเกมกับคุณได้บ่อยเล่นเกมนี่คือเป็นพวกเกมจิตวิทยานะเกมจิตวิทยาและเกมอะไรที่สามารถแบบให้คุณไป คือเขาสามารถบีบคือสามารถเชิงกึ่งขอร้องกึ่งบังคับอะกึ่งขอร้องกึ่งบังคับให้คุณทำนั่นทำนี่ทำนั่นทำนี่แทนเขาได้หรือว่าช่วยเหลือนั่นช่วยเหลือนี่หรือว่าหลายๆอย่างอะเขาเรียกว่าทำมาหลายๆอย่างให้เขาได้อะไรเงี้ยโดยไม่ที่บางทีก็คืออยากจะบอกว่าวิธีการเอาใจของคนราศีนี้คือคุณไม่ต้องคิดว่าคุณกำลังโดนหลอกใช้คุณคิดว่าคุณทำเพื่อเขาเขาอยากให้ทำก็ทำเขาอยากให้ทำเขาพูดประมาณนี้มาบางทีเขาอาจจะพูดไม่หมดว่ะพูดมานิดนึงอาจจะบอกว่าเฮ้ยร้านนี้น่าสนใจนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าได้นี่มาก็จะดีแน่เลยอะไรเงี้ยจริงๆก็คือเขากำลังจะบอกคุณว่าเขาอยากกินไอ้นี่แหละแต่บางทีอาจจะไม่ได้พูดแบบตรงๆอะไรเงี้ยด้วยความเกรงใจหรือเปล่าด้วยความที่บางทีแบบกลัวว่าดูว่าเป็นการแบบเหมือนเป็นการใช้งานกันมากเกินไปนะครับสำหรับคนที่จะจีบราศีกรกฎผมบอกได้เลยว่า ถามว่ายากไหมไม่ยากหรอกแค่ ผลว่าคุณเดินตามเกมเขาอะเล่นตามเกมเขาเขาอยากให้คุณทำอะไรคุณทำเขาอยากให้คุณทำนั่นทำนี่ผมบอกเลยว่าเขาอยากให้คุณทำอะไรทำเขาอยากให้คุณทำนั่นทำนี่คุณทำแล้วผมบอกเลยว่าคุณตามเกมเขาอะ เขาก็ไปไหนเขาคือเขาชอบอะเขาชอบคนตามเกมเราก็เป็นคนผู้ตามประมาณนี้ ก็สรุปเลยก็คือสำหรับราศีกรกฎนะครับก็ไม่ยากมากเลยก็แค่แบบ เดินตามเกมนะครับในสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็พยายามปรับความคิดปรับการอ่านการวิเคราะห์ให้ทันเขาหรือว่าคิดล้ำเขาได้จะดีมากคิดใช้คำว่าคิดล้ำไปเลยนะล้ำไป3 9 5 9 3ขุม5ขุมไปเลยคือล้ำไปเลยเนี่ยเขาจะชอบมากแต่อย่าสิ่งที่ต้องระวังเลยคือห้ามไปขัดแย้งอ่ะ ห้ามไปขัด ราศีกรกฎที่ถ้าสมมติเขาไอ้นี่คุณแล้วคุณขัดเขาผมบอกเลยว่าเกิดความบาดหมางใจขึ้นมาแน่นอนครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีง้อแฟนหรือว่าแฟนงอนว่าจะทำยังไงจะเอาใจแบบไหนหรือว่าคนที่กำลังจะเริ่มต้น จีบใครสักคนให้เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆจังๆก็อยากให้เอาคลิปนี้นะครับไปใช้พิจารณาไปใช้เขาเรียกว่าไปใช้เป็นความรู้ดูนะครับแล้วก็ลองอ่านเขาผมว่าลบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้งถ้าเราอ่านเกมออกนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยนะขอความกรุณาช่วยกันนิดนึงนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยจะได้มีกำลังใจนะครับให้ทีมงานแล้วก็ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกขอบคุณมากครับ